ก็สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ Madam ออซซี่ก็มากินข้าวโชว์เด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวโชว์ มาจ้า มาจ้า มากินนำกับ Madam ออซซี่นำกันจ้าพี่น้อง แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ นำกัน มื้อนี้ก็มีแกงส้มจ้า แกงส้มผักรวม บักกอหมู่ให้มาพี่น้อง หมู่ตรงข้ามให้มาสองสามลูก ก็เลยแกงซะเลยค่ะ ไปซื้อผักที่ฮ้านเอเชียมาเพิ่ม ผักเขียว ผักกวางตุ้งเนาะจ้ะ ผักกวางตุ้ง แล้วก็ถั่วงอก เอามาเพิ่ม ใส่นำกันจะได้เป็นแกงส้มสามสหายจ้ะพี่น้อง มาแล้วแซ่บๆ นำกันค่ะ ซดผู้เดียวกินผู้เดียว ลูกผัวบ่มีไผกิน กินกันบ่เป็นพี่น้อง ข้อยก็เฮ็ดกินผู้เดียวซั่นแหล้ว กินไปก็คุยไปกับลูกกับผัวไป ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บๆ ข้าวสวยฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ หุงมาฮ้อนๆ เลย ก็นั่งกิน กว่าสิได้กินก็เตรียมเฮ็ดให้ลูกให้ผัวเสร็จซะก่อน ของข้อยถึงสิได้กินจ้า กินไปก็ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อนหลายๆ แต่ก็แซ่บ กินฮ้อนๆ มันก็แซ่บเนาะจ้า กินฮ้อนๆ นี่แหละถึงสิแซ่บเด้ เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้า หมู่เจ้าไปเบิ่งวิธีเฮ็ดของข้อยเด้อจ้ะ แกงส้มต่างแดนเนี่ยสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าอุปกรณ์อิหยังเฮาก็บ่ค่อยมีครบเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดตามสไตล์ที่มันมีอยู่แล้วเนาะ ที่หาซื้อได้ตามนี่เนาะ ตามออสเตรเลีย เอเชียช็อปเด้อจ้ะ ข้อยไปหาซื้อเอามาก็ได้นิดๆ หน่อยๆ บ่ครบ เฮ็ดไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ลูกผัวก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกัน นี่
แกงส้มพี่น้อง
ข้อยก็เตรียมละ เพิ่มหอมพริกสดกับกระชายเด้อจ้ะ ตำเพิ่มพริกแกง พริกแกงสำเร็จ ต้องใส่พริกแกงสำเร็จ ซื้อมากระป๋องหนึ่ง แล้วข้อยก็มาตำ
พอหยาบๆ พี่น้อง
กระชายหอม แล้วพริกสดเพิ่ม
ตั้งน้ำแล้ว
เรียบร้อย
ตั้งน้ำ
ตำเสร็จแหลกแล้วมาเปิดเบิ่งตั้งหม้อ นี่ผักของข้อยเด้อจ้า บักกอ
ใส่
บักกวางตุ้งกับถั่วงอก ใส่ทูน่าเด้อจ้าพี่น้อง บ่มีปลาสดกับเขาหรอก ทูน่านี่แหละ นี่น้ำเดือดแล้วข้อยก็ใส่เลย พริกแกงที่ข้อยตำนั่นแหละ ใส่ก่อน หอมกระชาย พริกสด เอาแกงกระป๋องมันคือบ่เผ็ดเนาะ และอีกอย่างข้อยเฮ็ดหม้อใหญ่ หม้อใหญ่เกินโตข้อยละ กินผู้เดียวกินหม้อบักใหญ่นี่ พริกแกงจ้ะ พริกแกงที่ซื้อมาจากร้านเอเชีย กระป๋องหนึ่งใส่มันหมดนั่นแหละ มันบ่พอซ้ำ มันบ่เผ็ด มันบ่เผ็ด ล้างค่ะ นี่แหละมันอีแซ่บตรงนี้แหละ ล้างครก ล้างสาก ล้างกล่อง ใส่ลงไปมันก็อีแซ่บตรงนี้แหละพี่น้องเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆแล้วพี่น้อง เข้มข้นบ่ โอ้ พริกแกง น้ำพริกแกงข้อย คือได้อยู่เนาะ คือได้อยู่ ได้อยู่ละ ได้อยู่ ใส่มะกอ ข้อยก็หั่นมะกอซอยๆ บางชิ้นพอดีพอดีคำ ใส่ลงไปมะกอ ลูกหนึ่งเลยข้อย เขาให้มาสามลูก แกงจักลูกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออีกสองลูกเอาไว้ตำมะกอกิน ตำส้มตำกิน มันเยอะเกินกินบ่ทัน กินบ่ทันก็บ่ต้องเอาแกงแด่ เอาเฮ็ดอย่างอื่นแด่ มันสิได้ ใส่มะกอลงไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาไว้ ให้มะกอเฮามันสุกแด่จักหน่อยหนึ่ง ให้มันเดือดก่อน เพราะว่ามะกอมันสุกยากกว่าผัก กว่าผักอันอื่นที่เฮาอีใส่ ผักกาดเขียวเนี่ย มันสุกเร็ว เฮาก็ใส่ทีหลัง ผักกวางตุ้งซื้อมาสองกำ กำละเหรียญกว่า สองกำก็น้อยเดียวพี่น้อง โอ้ย เต็มล้นหม้อเลย กินไปสามมื้อเลยข้อย เดี๋ยวก็เอาไปเผื่อเขาแหละ บ้านตรงข้ามนะ คนไทยคือกัน ไปให้เขาจักกล่องหนึ่ง ใส่ถั่วงอกลงไปนำ มีไผกินแกงส้มถั่วงอกเป็นบ่จ้ะ นี่แหละ แซ่บ ลองเบิ่งเด้อ มันๆ แซ่บดีถั่วงอก บ่แม่นไปผัดอย่างเดียวได้อย่างเดียวเด้อจ้ะ ใส่แกงก็ได้ แกงส้มก็ได้ นี่ใส่ทูน่าลงไป หยับๆ ให้มันออกจากกล่องได้หน่อยเด้อ ให้มันละเอียด ให้มันข้น น้ำมันจะข้นเลย ใส่ เพราะว่าทูน่ามันบดมาแล้วเนาะจ้ะ ทูน่าบดใส่กระป๋องมาแล้ว มันก็สิข้น น้ำพริกแกงเฮาอีกสิข้นไปอีก เบิ่งเด้อจ้า นี่เด้อ ไผที่แกงส้มบ่เป็นเด้อจ้า ตามข้อยเลย ตามข้อยเลย ใส่ผงชูรส อ้อ บ่แม่น ผงไก่เด้อจ้า เอามาจากไทย อิมพอร์ตจากไทยเลย ผงไก่ น้ำปลา น้ำปลาซื้อที่นี่ ร้านฝรั่ง ได้น้ำปลามาอันหนึ่ง น้ำปลา ผงชู แล้วข้อยจะใส่น้ำมะขาม ซื้อมาขวดบักใหญ่เลย เพื่อที่มาแกงส้มโดยตรงจ้ะ อยากกินแกงส้มโดยตรงก็ซื้อมากระป๋องบักใหญ่ เพราะว่ามันเหลือกระป๋องเดียวนำช็อปมันจ้ะ ตำช็อปเอเชียมีกระป๋องเดียว จำเป็นข้อยต้องเอา เพราะกระป๋องใหญ่ก็ต้องเอาจ้า รู้สึกจะ 6-7 เหรียญค่ะ น้ำมะขาม มีขายค่ะ ร้านเอเชียมีขายทุกอย่าง เฮาไปเอามาใส่กินแบบคนเอเชียเฮาเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่อดบ่อยากจ้า มี บ่ต้องย้านว่าอดอยากจ้า มีทุกอย่างเลยจ้ะ แต่ว่ามันสิแพงกว่าบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง
ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง
เขามีให้เฮาทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่ามันแพงแค่นั้นเอง ถ้าเฮาหิ้วมาได้จากเมืองไทย ไปไทยหิ้วมาได้ ก็หิ้วมาโลดพี่น้อง แต่ว่าต้องเอาแบบแพ็คๆ มาเด้อจ้ะ ที่เขาแพ็คมีตาให้แล้วนะ เอามาได้เด้อพี่น้อง ข้อยก็เอาผงไก่มาสองห่อใหญ่ๆ เลย ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยเนาะ แกงส้มมันต้องตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่ง มันจะกลมกลมกล่อมเด้อจ้ะพี่น้อง บ่งั้นมันจะส้มเปรี้ยวนำ เอาใส่อีกแล้ว บ่พอ บ่พอ ข้อยชอบส้ม ข้อยชอบเปรี้ยว ข้อยชอบส้ม ชอบส้ม ชอบส้ม ชอบส้มๆ จ้ะพี่น้อง ชอบเข้มข้นหน่อย ก็ใส่ลงไปอีก ล้นหม้อเลยพี่น้อง ล้นหม้อ แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเนี่ย ข้อยว่าเสร็จแล้ว บ่ยาก บ่ยาก แค่นี้ก็ได้แล้ว ซิม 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 ได้แล้วยัง ซิมเบิ่งก่อนอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง ข้อยว่าน่าจะได้แล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง มาจ้า มากินแกงส้มผักรวมสามรสสามสหายนำกันจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณที่รับชม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้แด่เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นตากินบ่จ้า ไผที่ยังบ่ติดตาม Madam ออซซี่ก็ขอให้ติดตามไว้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง